ค่ะพี่รู้วิ่งทำไมวิ่งทำไม
เนี่ย เหนื่อยมากเลยสมุดตรวจสุขภาพพี่เพิ่งมาคอเลสเตอรอลพี่สูงทะลุเพดานเลยค่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหลเลย
จริงๆ
โอ้โหเศร้ามากแต่ไม่ต้องห่วงพี่เพราะหงมีตัวช่วยให้พี่รู้แน่นอน
เศร้ามาก ค่ะ คือ
เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวที่จะช่วยดูแลสุขภาพพี่รู้แล้วก็สามารถควบคุมแคลอรี่ได้ด้วยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแต่ก่อนอื่นค่ะ สวัสดี
อ้าว
ก่อนค่ะ
Power Buy สวัสดีค่ะ
มาเพราะว่าสวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy วันนี้อยู่กับหงพชาพัฒน์เกียรติกุลภักดี
ค่ะแล้วก็พี่รู้นะคะนุจิราเด่นแฉกค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนนะคะจะไปช่วยพี่รู้นะคะเลือกเครื่องครัวนะคะที่ช่วยควบคุมแคลอรี่เพราะว่าตอนนี้พี่รู้มีปัญหาเรื่องของแคลอรี่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเครื่องครัวตัวนั้นเป็นตัวไหนนะคะ
น้ำตาจะไหลไป
จริงเหรอ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
สนใจไหมคะ
หนูอยากรู้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปค่ะไปด้วยกันค่ะไป
โอเคค่ะ
ไปด้วย
ค่ะพี่รู้สำหรับตัวเครื่องครัวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะจะเป็นตัวหม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อ Electrolux นะคะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น E6AF1 นะตัวนี้เขาจะช่วยพี่รู้นะคะควบคุมแคลอรี่นะคะหรือว่าเป็นระดับไขมันในเลือดนะคะเพราะฉะนั้นพี่รู้ไม่ต้องห่วงเลยเวลาพี่รู้จะทานอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแคลอรี่สูงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวฟังก์ชันของเขากันว่าเขาสามารถทำอะไรได้มั่งนะคะ
จ้ะ อืม อ๋อ ค่ะ
สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อ Electrolux นะคะพี่รู้ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่ความจุของเขาจะอยู่ที่5ลิตรนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ 5 ลิตรเลยอ่า
ใช่ใหญ่จุใจแน่นอนและเขาก็จะมีนี่พี่รู้
ที่ อืม
โปรแกรมการทำอาหารอัตโนมัติทั้งหมด8โปรแกรมนะคะ
ค่ะ
แล้วพี่รู้ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของกลิ่นเขาสามารถขจัดกลิ่นตกค้างได้ด้วยฟังก์ชันนี้นะคะ
ค่ะ โอ้ยดีเลยค่ะเพอเวลาพี่รู้ทำกับข้าวเนี่ยบางทีกลิ่นมันฟุ้งไปในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
มันชอบมีกลิ่นใช่ไหม ได้ตัวนี้ยังไม่พอพี่รู้สามารถนะคะตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิได้ด้วยตัวเองนะคะตัวนี้นี่เขาก็จะมีโชน
ค่ะ โอ้ยเยี่ยมมาก
อย่างตัวนี้เนี่ยอย่างบางทีเนี่ยพี่รู้อยากทานเฟรนช์ฟรายอ่ะแต่เฟรนช์ฟรายเวลาเราไปทอดเป็นน้ำมันพี่รู้สามารถมาใช้โปรแกรมนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะมีแบบว่าใช้เวลาทอดก็คือ
ค่ะ ใช่ใช่
15 นาที อุณหภูมิอยู่ที่
ค่ะ
180 องศานะคะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นพวกไก่ทอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
สเต็กใช่ไหมสเต็กนี่สายสเต็กเราก็ชอบ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยตามโหมดที่เราต้องการนะคะก็จะแบบ
อ๋อ ค่ะ
มีเวลามีอุณหภูมิที่เขากำหนดมาให้
ค่ะ
แต่ถ้าพี่รู้ไม่ชอบ พี่รู้ก็ไปกดตั้งได้เองนะคะ ไปกดตั้งค่าเองได้หมดเลย
อื
นะคะ ตัวนี้แล้วก็พี่รู้ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความปลอดภัย
มค่ะ
เขามีระบบตัดไฟให้พี่รู้อัตโนมัติ
อืม
นะแล้วเขาก็จะมีปุ่มล็อกนิรภัยให้พี่รู้ด้วยนะคะ เวลาพี่รู้ดึงออกมาตรงเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยเพื่อที่จะออกมาทำความสะอาดหรือเอาอาหารออกเนี่ยค่ะ พี่รู้ก็สามารถ
อ๋อ
กดปุ่มตรงนี้นะคะ แต่พี่รู้ต้องวางโต๊ะก่อนนะ แล้วพี่รู้ก็กดปุ่มนิรภัยนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวตะแกรงทอดเนี่ยออกมาทำความสะอาดได้เทอาหารออก นี่
น้องหงคะพี่รู้เห็นมีอุปกรณ์เสริมด้วยตัวนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นตัวตะกร้านะคะ เอาไว้แบบรองอาหาร เอาไว้ทอดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้ได้หมดเลยตัวนี้เนาะเขาก็แถมมาให้ในชุดเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
วิธีทำความสะอาดก็ง่ายๆ
เนาะ
ไม่มีอะไรยากค่ะ ก็เอาไปล้างน้ำใช้ฟองน้ำนิ่มๆล้างทำความสะอาดได้เลย
อันนี้คุณลูกค้าคะตัวนี้เขาเคลือบมาแล้วป้องกันอาหารติดนะคะเวลาทำความสะอาดก็ไม่ต้องไปขัดไปถูอะไรเลยแค่ใช้ฟองน้ำนิ่มๆเนี่ยอ่ย่างที่น้องหงบอกทำความสะอาดง่ายๆนะคะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้น้องหงถ้าเกิดว่าเราแบบถูกใจ ลูกค้าสนใจอยากจะได้นี่เราไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้นะคะที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ ทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Facebook หรือว่าเป็น Line Official ของสาขานะคะ หรือว่าใครที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะ สามารถเข้าไปที่ www.powerbuy.co.th ก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็เดี๋ยวนี้นะ ยกหูโทรศัพท์กดแค่ 1324 นะคะช็อปง่ายในกริ๊งเดียวก็ได้นะคะ ตัวนี้
ง่ายๆเลยสำหรับคนที่แบบไม่ถนัดในเรื่องของโซเชียลนะคะก็โทรไปเลยค่ะเบอร์แค่4ตัวเท่านั้นเองเบอร์อะไรนะคะน้องหง
ใช่ ค่ะ 1324 นะคะจำง่ายๆเลยค่ะตัวนี้
หงคะวันนี้พี่รู้เห็นเนี่ยราคาตัวนี้มัน 10,000 กว่าบาทตอนนี้จัดรายการเหลือ 5,990
ใช่ค่ะ ลดไปเกือบ 50%นะคะ ตอนนี้เขาจัดรายการพิเศษอยู่นะพี่รู้
ผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้แน่นอนค่ะ สูงสุด 10 เดือนเลยนะคะ ตัวนี้
โหตกเดือนนึงไม่ถึง1,000 บาทเองนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ แค่500 กว่าบาทเองพี่รู้ผ่อนสบายๆด้วย
คุ้มกับการ ลงทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็สุขภาพก็ดี ผ่อนก็ได้ใช่ไหม
เยี่ยมเลย ได้
ค่ะตัวนี้
ค่ะ แล้ว 0% 10 เดือนนี้ผ่อนผ่านบัตรอะไรได้บ้าง
ตัวนี้นะคะที่แน่เลยก็คือบัตรเครดิตเซ็นทรัลการ์ดค่ะพี่รู้ผ่อน 0% 10 เดือน แล้วก็ได้รับคะแนน
อ๋อ
The One Card คูณ 3 เท่านะคะสำหรับบัตรสีแดง ถ้าเป็นบัตร Black นะคะ ก็จะเป็น 4 เท่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเรสนะคะ
ค่ะ
สีแดงตัวนี้นะคะ
ค่ะค่ะแบบที่น้องหงพูดถึงนะคะ
ได้ ค่ะแล้วก็พี่รู้ค่ะก่อนเราจะไปชำระเงิน
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมค่ะแอป The One นะคะ อย่าลืมไปกดคูปองนะคะ เก็บคูปองไว้เพื่อไปรับส่วนลดนะคะ1คะแนนนะคะ สามารถลดได้100 บาทนะคะ เมื่อซื้อสินค้า 2,000 บาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นพี่รู้อย่าลืมกดแลกคะแนนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำรายการสั่งสินค้านะคะ ตัวนี้
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ
ไหมดีสุดๆ
ต่อไปนี้คอเลสเตอรอลพี่ก็จะลดลงแน่นอนเลย
ถูกต้องตรวจสุขภาพปีหน้าหายห่วงค่ะพี่เราจะช่วยกันดูแลสุขภาพนะคะ
จัดไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำรายการกันแต่วันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันก่อน
อ่าได้ค่ะ
โอเคค่ะค่ะถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปของเราสองคนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับพี่รุและน้องหงนะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็
ขอลาไปก่อนนะ
ไปชำระเงินกันก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
All stop.